ตอนที่สิบสาม ก่อนเหตุการณ์ เมื่อปีเตอร์ขึ้นมาถึงห้องทันทีที่เปิดประตูเข้ามา เขาก็เห็นด้านหลังของหนูนาที่ตอนนี้นั่งหันหลังให้ประตูบนเบาะรองนั่งสำหรับนั่งและนอนได้เมื่อต้องการ เขาให้แม่บ้านซาร่าเข้ามาจัดตรงโซนเก้าอี้รับแขกใหม่ ให้เหลือเพียงเก้าอี้ยาวเพียงตัวเดียว และให้เป็นที่สำหรับของหนูนา เพราะเธอมักจะชอบมานั่งตรงนี้ในการทำงานเขียนของเธอ และตอนนี้หนูนาไม่รู้ตัวเลยว่าเขาได้มานั่งชันเข่าอยู่ข้างหลังเธอ อาจเพราะเธอเข้าสู่โหมดการเขียนนิยาย และอีกอย่างเธอเสียบหูฟังเพลง ปิดรับสิ่งรอบนอก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ในการเขียนของเธอ ปีเตอร์ค่อยๆเข้าไปนั่งซ้อนหลังหนูนา อุ๊ย หนูนาร้องออกมาพร้อมกับที่ปีเตอร์เข้าไปหอมแก้มทันทีด้วยเช่นกัน พีท หนูนาเรียกเขาพร้อมรอยยิ้มที่เขาชอบมันมาก เวลาได้มอง ปีเตอร์ค่อยโน้มหน้าเข้าไปประกบปากอิ่มอย่างแผ่วเบา ส่วนแขนก็โอบรอบเอวขยับเข้าหาหนูนาแนบแน่นขึ้น หนูนาเขียนนิยายอยู่หรอ ค่ะ เขียนถึงไหนแล้ว เรื่องราวมาได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหนูนามีเวลาเขียนไปอีกเรื่อยๆ ให้จบภายในสองเดือนค่ะ เพราะทางสำนักพิมพ์จะนำไปลงในนิตยสารรายสัปดาห์ก่อนประมาณ ห้า เดือนจบ และหลังจากนั้นจะมีการนำมารวมเล่ม พิมพ์จำหน่ายอีกครั้ง และเขาจะเริ่มลงเดือนหน้าค่ะ หนูนาชอบการเขียนนิยายมากเลยเหรอ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะเขียนหรือสนใจมาก่อนค่ะ แต่ตอนที่เรียนจบมาใหม่ๆ ตอนนั้นหนูนารองานว่างๆก็ลองเขียนดูและพอให้นีออนอ่าน นีออนบอกว่าสนุกมาก ลองให้ส่งสำนักพิมพ์ดู พอทางสำนักพิมพ์ได้อ่าน เขาก็ออกแบบหน้าปกและพิมพ์จำหน่ายเป็นที่ยอมรับตั้งแต่เล่มแรก ทางสำนักพิมพ์เลยลองให้หนูนาเขียนอีกเรื่อง และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามค่ะ บอกได้ไหมว่าเป็นเรื่องราวแบบไหน พอเจอคำถามนี้ หนูนาหน้าแดงทันที ก็อย่างที่บอกจะให้บอกได้ยังไง ว่าเป็นเรื่องราวของเขากับเธอที่นำมาผสมผสานกับจินตนาการไปด้วย หนูนาได้แต่สั่นหัว ปฏิเสธ ปีเตอร์ได้แต่มองอาการของหนูนาที่ตอนนี้หน้าแดงกับคำถามของเขา และไม่ยอมอธิบายให้เข้าใจเหมือนตอนแรก ผมคิดค่าตัวผมเป็นตัวหนูนาทั้งชีวิตของผมนะ ปีเตอร์ยิ้มและไปกระซิบที่ข้างหูน้อยๆนั้น หนูนาตาโตด้วยความตกใจ เขารู้ได้ยังไงกันและตอนนี้อุณหภูมิที่หน้าของหนูนา ความร้อนคงทะลุประหลอดไปแล้วอีกครั้ง และเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้กับผู้ชายตรงหน้าคนนี้ พีท หนูนาไม่รู้จะพูดอะไรได้ แต่เรียกชื่อเขาและหลบตาเขา ปีเตอร์ได้แต่กอดและหอมแก้มหนูนา ให้แผ่นหลังของหนูนาเข้ามาแนบที่อกแกร่งมากขึ้น ปีเตอร์กอดแบบนั้นอยู่สักพัก ใช่ เขาอยากจะกอดหนูนามากจริงๆ ไม่รู้ทำไม หนูนาเองก็เช่นกัน เธอไม่อาจปฏิเสธอ้อมกอดนี้ได้เลยจริงๆ เธอรับรู้ถึงความปลอดภัยอันอบอุ่นและพลังบางอย่างที่ปีเตอร์ส่งมอบมาให้เธอ เธอรับรู้ถึงความปลอดภัยอันอบอุ่นและพลังบางอย่างที่ปีเตอร์ส่งมอบมาให้เธอผ่านอ้อมกอดนี้ พีท เมื่อเวลาผ่านไปสักพักใหญ่ ปีเตอร์ก็ยังไม่มีทีท่าจะคลายอ้อมแขนหรือละจากอ้อมกอดนี้ หนูนาจึงเอ่ยเรียกชื่อเขา ครับ คือหนูนาจะปรึกษาถึงเงินค่าลิขสิทธิ์เพลง Angel ค่ะ สองแสนเหรียญ ทำไมเหรอ ปีเตอร์ถามออกไปทั้งที่ยังไม่ยอมคลายอ้อมแขนแม้แต่น้อย พีทจะให้หนูนาแบ่งมาที่พีทเท่าไหร่คะ แบ่ง ปีเตอร์ถามอย่างแปลกใจพร้อมคลายอ้อมแขนเล็กน้อย เพื่อให้หนูนาหันหน้ามาเผชิญหน้ากันเล็กน้อย ทำไม เออ คือหนูนาจะส่งเงินที่เหลือทั้งหมดไปให้คุณแม่วันดี เพื่อเป็นทุนการศึกษาและค่าอาหารของน้องๆ ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าของคุณแม่วันดีค่ะ หนูนาให้รายละเอียดเพิ่มเติม อืม ก็ดี ผมไม่รับทั้งสิ้น ผมให้ทุกอย่างเป็นการตัดสินใจของหนูนา ดีจังเลยค่ะ พรุ่งนี้หนูนาจะแจ้งต่อฝ่ายบัญชี ขอบคุณพีทมากเลย หนูนาพูดด้วยรอยยิ้มแสดงถึงความสุขออกมาอย่างชัดเจน พร้อมทั้งโอบกอดรอบคอปีเตอร์ หอมแก้มเขาสลับซ้ายขวาอย่างลืมตัว ด้วยความดีใจและซุกหน้ากับอ้อมกอดของเขา ปีเตอร์มองการกระทำนั้นของหนูนาอย่างตะลึง หนูนาช่างสวยงามและมีความสุขมาก และความสุขนั้นหนูนาถ่ายทอดมาถึงเขา จนตัวเขาเองรู้สึกตื้นตันในความรู้สึกมาก กอดตอบหนูนา ความสุขของหนูนามันช่างง่ายดายเหลือเกิน เพราะความสุขของเธอคือการให้ความสุขกับคนอื่น หนูนาทำไมถึงดีใจมากขนาดนี้ ปีเตอร์แกล้งถามออกไป แต่ความจริงแล้ว ตัวเขารู้เกี่ยวกับหนูนาทั้งหมดแล้ว ตั้งแต่เมื่อสามวันก่อน เขาสั่งให้ลูกน้องสืบประวัติของหนูนาอย่างละเอียด แต่เขาก็อยากจะฟังจากปากเธอที่ไม่ใช่ในรายงานแบบเป็นทางการ แต่สิ่งที่เขาแอบเก็บไว้เป็นอย่างดี คือรูปถ่ายของหนูนาตั้งแต่แบเบาะ ต้องยอมรับว่าคุณแม่วันดีให้ความสำคัญกับเด็กที่ท่านเลี้ยงมาทุกคน ข้อมูลค่อนข้างละเอียดแม้แต่บันทึกที่ท่านมีต่อเด็กๆในความอุปการะของท่าน แต่ที่ช้ากว่าเขาจะได้มานั้น คือต้องไปแปลเป็นภาษาอังกฤษ และอีกอย่างคือปีเตอร์ยังไม่ได้บอกกับหนูนาว่าเขาได้ให้คนของเขาไปแจ้งต่อคุณแม่วันดีแล้วว่าเขาจะขอเป็นผู้ดูแลหนูนาต่อจากนี้ไป และเมื่อไหร่ที่เขามีโอกาส เขาจะไปเรียนให้ท่านทราบด้วยตัวเขาเอง เขาอยากจะไปขอบคุณท่านจากใจจริง ที่ท่านดูแลนางฟ้าตนนี้มาเพื่อเขา ปีเตอร์นั่งฟังเรื่องราวที่หนูนาเล่าให้ฟังถึงน้องๆ และคุณแม่วันดี สีหน้าและแววตาดูแล้วเธอช่างมีความสุข หนูนายังเล่าเรื่องราวตลกและประสบการณ์แปลกๆ ที่สร้างความสุขให้กับเธอและทุกคนในสถานที่แห่งนั้น ปีเตอร์มองดูหนูนาแล้ว ทั้งๆที่ชีวิตของหนูนาไม่มีความสมบูรณ์แบบ แต่เธอกลับเติบโตมาอย่างสมบูรณ์แบบมาก ถ้าเปรียบเทียบกับเขาแล้ว เขามีพร้อมทุกอย่าง แต่กลับทำให้ชีวิตตัวเองมีตำหนิอยู่ตลอดเวลา เขายอมรับว่าความสุขของเขามันตายไปพร้อมกับแม่ของเขา และเขาก็เกลียดพ่อตัวเองมาก แต่ตอนนี้เขากลับมามีความรู้สึก รับรู้ถึงความสุข ซึ่งมากมายทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้ ได้ยินเสียง ได้เห็นรอยยิ้มของหนูนา เหมือนกับว่าความสุขที่เคยมีกลับมาเพราะเธอคนนี้ พีท หนูนาคิดว่าพีทต้องพบแพทย์แล้วนะ หนูนาพูดกับปีเตอร์ ขณะนั่งอยู่ในรถเพื่อไปสตูดิโอถ่ายทำมิวสิกวิดีโอแองเจิล ปีเตอร์เลิกคิ้วหันไปทางหนูนา เชิงไม่เข้าใจสิ่งที่หนูนาพูดออกมา หนูนายังไม่พูดอะไรได้ แต่ทำตาขวางใส่ และทำหน้าแบบไม่พอใจ เธอย้อนคิดไปถึงเหตุการณ์เมื่อคืน กว่าที่เธอจะได้นอน ปีเตอร์ไม่เคยให้เธอได้นอนหลับแบบมีชุดนอนครบทุกชิ้นเลย ตั้งแต่คืนวันเกิดเธอจนถึงตอนนี้ และในตอนเช้าก็น้อยมากที่เธอจะได้ตื่นตอนเช้าด้วยนาฬิกาปลุก หนูนายอมรับว่าเธอมีความสุขทุกครั้งกับการสัมผัสของเขา แต่เธออยากจะบอกเขาเหลือเกินว่า เธอว่าความสุขมันมากเกินไปไหม ร่องรอยตามตัวของเธอมันไม่เคยจางได้เลย ต้องยอมรับว่าปีเตอร์ค่อนข้างมีอารมณ์ค่อนข้างรุนแรง แต่เธอเองต้องยอมรับตัวเองเหมือนกันว่า เธอไม่เคยแม้แต่จะกลัวและรังเกียจแม้แต่น้อย <laughs> ปีเตอร์ถึงกับหัวเราะออกมาอย่างที่ในรอบสิบปีที่เขาแทบไม่เคยหัวเราะเลย กับเหตุผลที่หนูนาบอกให้เขาต้องไปพบแพทย์ ปีเตอร์ยื่นมือไปดึงจมูกร้านนั้นอย่างหมั่นเขี้ยว ช่างไร้เดียงสาจริงๆสาวน้อย ปีเตอร์คิดในใจและไม่ทันที่หนูนาจะได้พูดอะไรต่อ รถก็เข้ามาจอดที่ประจำ ไฮ นีน่า โคลเข้าไปทักทายหนูนาทันทีเมื่อเห็นเธอเดินทางมาถึง ถึงแม้เธอจะมาพร้อมกับปีเตอร์ แต่โคลก็เลือกที่จะมองผ่านไป และเรียกช่างแต่งหน้าแต่งตัวของหนูนา แนะนำให้รู้จักกัน และคุยเรื่องงานต่อทันที เพราะโคลเป็นโปรดิวเซอร์มิวสิกวิดีโอตัวนี้ด้วย เมื่อมีการอธิบายเป็นที่เข้าใจตรงกันแล้ว หนูนาก็ขอแยกตัวออกไปแต่งตัว ปีเตอร์ยืนฟังอยู่เงียบๆ และพยักหน้ารับรู้ เป็นที่เข้าใจกันว่าหนูนาบอกขอตัวกับเขานั่นเอง ในส่วนของปีเตอร์ไม่มีอะไรมาก เพราะเขาไม่ต้องเป็นปริศนาใดๆ การแต่งตัวและแต่งหน้าเล็กน้อยก็เป็นอันเสร็จ และเริ่มการถ่ายในส่วนของเขาได้เลย เพราะในสตูดิโอได้เซตฉากไว้แล้ว และจะใช้ระบบคอมพิวเตอร์กราฟิกในการสร้างฉาก ทุกอย่างจึงสามารถถ่ายทำในสตูดิโอเพื่อการถ่ายทำไว้แล้ว และเมื่อเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมง หนูนาออกมาในลุคใหม่ ปีเตอร์และโคลหันไปมองพร้อมความตะลึง เพราะหนูนาเหมือนนางฟ้าที่มาจากแดนสวรรค์จริงๆ ถึงแม้เธอจะมีหน้ากากปิดดวงตา แต่หน้ากากก็ทำมาจากผ้าที่เป็นตาข่าย เส้นผมของเธอถูกปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติที่เป็นลอนผมหยิกสีดำเงาเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ เสื้อผ้ากลับเป็นชุดสไตล์ผู้ดีอังกฤษผสมผสานกับยุคสมัยใหม่ กึ่งนักเต้นบัลเล่ต์ และกระโปรงไม่ยาวลุ่มล่ามง่ายต่อการเคลื่อนไหว เนื้อผ้าไม่หนาเกินไป โดยรวมแล้วหนูนาสวยมาก แต่ก็ยังทำให้มองออกว่านางเอกมิวสิกวิดีโอเป็นสาวเอเชีย หนูนาได้แต่ยืนอยู่กับที่ เพราะไม่รู้จะไปทางไหน ทุกคนในทีมงานรวมทั้งปีเตอร์ ต่างก็หันมาที่เธอ และไม่มีใครพูดอะไรเลย หนูนาได้แต่ยิ้มแย่ๆ เพราะสายตาที่มองเธอ เธอคิดว่าทุกคนมองของแปลกหรือเปล่า แต่แล้วกลับเป็นปีเตอร์ที่รู้สึกตัวเร็ว เขารีบเดินไปที่หนูนาทันที เพราะมองแล้วเขารู้ได้ทันทีว่าหนูนากำลังประหม่าจากสายตาของทุกคนในห้องแห่งนี้ แต่เขาเข้าใจได้เพราะตัวเขาเองก็ตะลึงไม่แพ้คนอื่นเหมือนกัน ถึงแม้เขาจะรู้มาตลอดว่าหนูนาสวยงามมากแค่ไหน แต่ตอนนี้เขามีความรู้สึกอีกอย่างว่าตัวเองตัดสินใจผิดซะแล้วที่ให้หนูนามาเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ ทำให้หนูนาต้องเปิดเผยต่อชาวโลก ถึงแม้มันจะเป็นปริศนาก็ตาม เขาก็รู้สึกไม่พอใจซะแล้ว และก็เป็นโคลที่กลับมามีสติอีกครั้งทันที เมื่อปีเตอร์เดินเข้าไปหานางฟ้า และจงใจยืนบังเธอจากสายตาของทุกคน โคลเริ่มสั่งการและทำการถ่ายทำต่อทันที ปีเตอร์และหนูนาได้แต่ฟังและทำตามคำสั่งของโคลในช่วงของการถ่ายคู่ เป็นไปอย่างราบรื่น เพราะปีเตอร์จะช่วยในเรื่องของมุมกล้องที่ส่วนใหญ่โคลจะแจ้งต่อปีเตอร์มากกว่า เพราะการให้กล้องจับภาพหนูนาในแต่ละเฟรม แค่ไหนนั้นต้องยอมรับว่าทั้งปีเตอร์และโคลต่างก็เป็นมืออาชีพในเรื่องของการทำงาน ทั้งคู่เข้าขากันเป็นอย่างดี และในบางครั้งปีเตอร์ก็เสนอข้อคิดเห็นให้โคลฟังและโคลก็รับฟังและเห็นด้วย เพราะมันเป็นไอเดียที่ดีด้วย แต่ในช่วงที่หนูนาต้องถ่ายคนเดียว ค่อนข้างมีการเทคบ่อย เพราะเธอไม่คุ้นชินกับมุมกล้อง บางจังหวะเธอหันหน้าช้าไปทำให้กล้องจับภาพใบหน้าเธอได้ชัดเจนเกินไป แต่ในบางจังหวะที่ถึงแม้ว่ากล้องจะจับใบหน้าเธอได้ชัดเจน แต่มันเป็นมุมที่สวย ปีเตอร์ก็จะเสนอไอเดียให้ไป กว่า part แรกจะผ่านก็เที่ยงพอดีและหนูนาก็ต้องเปลี่ยนชุดใหม่ในตอนบ่ายที่จะเป็นชุดที่เป็นมนุษย์มากขึ้นและกลุ่มศิลปินไรอัน จอนนี่ พอล สตีฟ ก็จะมีบทบาทด้วยเช่นกัน หลังมื้อเที่ยงตลอดการถ่ายทำในช่วงบ่ายก็ดำเนินการต่อทันทีสำหรับหนูนาแล้วเธอดูตื่นเต้นมากทั้งในบทบาทที่ได้รับและการทำงานล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งใหม่ที่เธอเพิ่งเคยเห็นการทำงานมีแบบแผนแต่ก็อยู่นอกแผนบ้างแต่ทุกอย่างลงตัวมากทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นมืออาชีพยกเว้นเธอแต่เธอก็ไม่ได้เป็นที่ตำหนิเพราะเธอไม่เคยมาก่อนแต่หนูนาก็พยายามที่จะให้เกิดความผิดพลาดน้อยที่สุดและการทำงานก็มาถึงเย็นทุกอย่างเป็นไปตามที่วางไว้และพรุ่งนี้ก็จะมีการถ่ายทำกันอีกหนึ่งวันแต่เป็นการถ่ายทำของเรื่องราวตามบทเพลงมากกว่าเพราะจะเป็นฉากบนเตียงนอนแต่ก็เหมือนเดิมทุกอย่างคือถ่ายทำกันที่นี่เช่นกัน หนูนาอยากทานอะไรปีเตอร์ถามทันทีเมื่อกลับถึงคอนโดอะไรก็ได้ที่เร็วๆเยอะๆหิวมากแล้วหนูนาตอบออกไปตามความรู้สึกจริงเพราะตอนมื้อเที่ยงเธอได้ทานนิดเดียวปีเตอร์แนะนำให้เธอทานนิดหน่อยเพราะเธอต้องเต้นตลอดทั้งวันปีเตอร์ยิ้มและเข้าใจได้เพราะหนูนาคงหิวมากจริงๆก็ตอนเที่ยงเขาให้เธอทานนิดหน่อยเท่านั้นหนูนาไปอาบน้ำก่อนปีเตอร์บอกพร้อมกับเดินแยกไปที่ครัวหนูนาได้แต่ยืนมองแผ่นหลังนั้นจะอาบพร้อมกันก็ได้ปีเตอร์พูดออกไปทั้งๆที่หันหลังเดินไปที่ครัวหนูนาได้สติตาโตหน้าแดงทันทีเพราะภาพเหตุการณ์ในห้องน้ำมันผุดขึ้นมาในหัวทันทีหนูนาจึงรีบวิ่งเข้าห้องนอนไปทันทียังไงก็ไม่รอดไปหรอกหนูนาที่รัก ปีเตอร์ยิ้มคิดในใจและหันมองตามแผ่นหลังหนูนาไปช่างไม่รู้ตัวบ้างหรือไงว่าน่ารักแค่ไหนช่างคิดมาได้ว่าให้เขาไปพบแพทย์ถ้าคนที่ต้องไปพบน่าจะเป็นหนูนามากกว่ารักษาความน่ารักให้น้อยลง โหพีทน่ากินมากเลยค่ะสปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเลเก่งใหญ่แล้วนะพ่อครัวหัวป่าประโยคหลังหนูนาพูดเป็นภาษาไทยปีเตอร์เลิกคิ้วไม่เข้าใจกับคำพูดของหนูนาหนูนาก็อธิบายในความหมายของคำเรียกให้ปีเตอร์ฟังคร่าวๆพอเป็นที่เข้าใจถึงผู้ชายที่ทำอาหารเก่งและอร่อยมากๆปีเตอร์พยักหน้ารับรู้และยังป้อนสปาเกตตี้ให้หนูนาต่อสลับกับตัวเองและเหมือนเดิมเมื่อการทานเสร็จเรียบร้อยหนูนาก็จะเป็นฝ่ายเก็บรั้งอย่างเคยปีเตอร์ก็เข้าห้องเพื่อไปอาบน้ำและมื้อเย็นของทั้งสองคนนั้นก็ค่ำมากแล้วและเมื่อหนูนาเก็บล้างเสร็จหนูนาก็เดินไปที่โซนรับแขกที่เธอวางแม็กบุ๊กเป็นการถาวรไปแล้วตอนที่ได้เห็นที่ตรงนี้จัดใหม่เธอชอบมากเพราะมุมนี้เป็นจุดที่มองออกไปเห็นทิวทัศน์รอบนอกใจกลางเมืองแสงไฟหลากหลายสีมากมายดวงไฟ ดวงเล็กๆสวยงามมากในยามกลางคืน ปีเตอร์เดินออกมาจากห้องนอน เพราะนานแล้วหนูนาก็ยังไม่กลับเข้าห้อง ปีเตอร์เดินเลี่ยงไปที่ห้องดนตรี เปิดประตูทิ้งไว้ และเข้ามานั่งตำแหน่งที่เปียโน และเริ่มการบรรเลงเพลง หนูนาเมื่อได้ยินเสียงดนตรี ก็ลุกขึ้นเดินเข้าไปตามเสียงเพลงนั้นทันที หนูนาเดินเข้าไปในห้องดนตรีไปยืนอยู่หน้าเปียโน เพลงนี้เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน และไม่ใช่เพลงในอัลบั้มของปีเตอร์ด้วย ถึงแม้มันจะมีแต่ดนตรีไม่มีเนื้อร้อง แต่ฟังแล้วมันช่างผ่อนคลาย และเมื่อปีเตอร์บรรเลงเพลงโดยที่เขาเปลือยท่อนบนเขาดูเซ็กซี่มาก และแล้วเมื่อการบรรเลงจบลง หนูนาก็ปรบมือให้พร้อมรอยยิ้ม ขอทาย เพลงนี้คุณเอียนคงยังไม่เคยได้ยินแน่เลย ปีเตอร์ได้แต่พยักหน้าและยิ้ม เพราะเพลงนี้ถ้านับเฉพาะคนที่มีชีวิตอยู่ หนูนาเป็นคนที่สี่ที่ได้ยินมัน ปีเตอร์เดินไปเปิดเครื่องเล่นแผ่นคลาสสิก และมันเป็นเพลงที่เขาเพิ่งบรรเลงเมื่อสักครู่ และเขาเดินมาที่หนูนา โค้งเป็นการขอเธอเต้นรำ หนูนารับคำเชิญนั้น และออกจะดูแปลกสักหน่อย เพราะคู่เต้นของเธอเปลือยท่อนบน โชว์ความสวยงามที่ได้รับการดูแลอย่างดีจากเจ้าของ แต่คราวนี้เพลงที่เธอเข้าใจเป็นเพลงบรรเลง มันมีเนื้อเพลงด้วย แต่เป็นเสียงของผู้หญิง พีทคะ หนูนาถามได้ไหมคะว่าเสียงใครร้องเพลงนี้ แม่ผมเอง ท่านเป็นผู้แต่งเพลงนี้ทั้งเนื้อร้องและทำนอง เพราะจังเลยค่ะ ฟังแล้วทำให้นึกถึงคนรักที่อยู่ห่างไกล ถึงแม้เขาจะอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่เหมือนมีบางอย่างให้เราพยายามเท่าไหร่ก็ไปไม่ถึง น่าแปลกนะคะ ในตอนแรกที่ได้ยินดนตรีฟังดูสบายๆ แต่พอมีเนื้อร้องทำไมมันถึงตรงข้ามกันล่ะคะ หนูนาถามและวิเคราะห์ไปด้วย ในขณะที่กำลังเต้นรำกับปีเตอร์ หนูนาลองฟังต่อไปสิ ปีเตอร์พูดแค่นั้น และเมื่อหนูนาฟังต่อก็มีคำว่า พีท และทุกอย่างเป็นสิ่งล้ำค่าสำหรับเธอ ที่แท้แม่เขากำลังขอบคุณผู้ชายที่มีตำแหน่งเป็นพ่อของปีเตอร์ แท้จริงเพลงนี้ไม่ใช่เพลงเศร้าที่เสียชายคนรัก แต่เป็นเพลงที่เกี่ยวกับปีเตอร์ที่แม่ของเขาแต่งมันขึ้นมา ทุกครั้งที่ผมคิดถึงแม่ ผมจะต้องฟังเพลงนี้ เสียงของแม่ แล้ววันนี้ผมอยากให้หนูนาได้ยิน และผมอยากให้แม่ได้รับรู้ว่า ผมรักหนูนามาก และผมมีความสุขกับการมีหนูนาในชีวิต ปีเตอร์พูดออกไปพร้อมกับสบตากับหนูนาตลอดเวลา หนูนารับรู้ได้ถึงความอ่อนโยนที่ปีเตอร์ถ่ายทอดมายังเธอ ก็อย่างที่บอก ปีเตอร์มีรอยยิ้มที่เหมือนกับแม่เขามาก ทุกครั้งที่เขายิ้มที่มันออกมาจากความรู้สึกภายใต้จิตใจของเขานั้น ปีเตอร์ก็จะเหมือนเทวดาตัวน้อยๆ ที่มีความสุขความสดใส และลักยิ้มข้างแก้มของเขา มันเพิ่มเสน่ห์ให้เขา จนหนูนามองตามยังกับเธอโดนมนต์สะกดของเขา ทำให้ไม่สามารถละสายตาจากเขาได้เลย หนูนาค่อยๆเขย่งเท้าพร้อมกับแขนที่ขึ้นไปโอบรอบคอ และกลับเป็นหนูนาที่เข้าหาปากหนานั้น หนูนาค่อยๆประกบปากหนาของปีเตอร์ด้วยปากอิ่มของเธออย่างแผ่วเบา เริ่มจากปากล่างของปีเตอร์ และค่อยๆเลื่อนมาเป็นปากบน ปีเตอร์เลื่อนมือมาโอบรอบเอวเล็กนั้นทันที แต่ยังไม่มีการจูบตอบ ปีเตอร์ปล่อยให้หนูนาทำตามความต้องการของเธอ จากการที่สัมผัสแผ่วเบา หนูนาหยอกล้อด้วยการกัดเบาๆที่ริมฝีปากนั้น และใช้ลิ้นน้อยๆของเธอเลียริมฝีปากนั้นอย่างปลอบโยน สลับกับการกัด ตอนนี้ปีเตอร์หัวใจเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ เพียงแค่การกระทำเล็กๆน้อยๆของหนูนา ต่อจากนั้นหนูนาค่อยสอดแทรกลิ้นน้อยๆของตัวเองเข้าไปในโพรงปากของปีเตอร์ ซึ่งเขาเปิดรอรับอย่างง่ายดาย ทุกการสัมผัสของหนูนาเป็นไปอย่างนุ่มนวล ลิ้นน้อยๆของเธอเข้าไปหยอกล้อและลิ้มลองความหอมหวานนั้น ปีเตอร์กระชับอ้อมแขนนั้นทันที หายใจเข้ายาวๆอย่างอดทนต่อความรู้สึกไม่ไหว ปีเตอร์จูบตอบหนูนาและลิ้นหนาที่สงบนิ่งมาได้สักพัก ก็ดำเนินการอย่างเจนจัดในเกมสวาทต่อทันที ปีเตอร์ทั้งดูดลิ้นน้อยๆผสมกับการกัดแผ่วเบาปากอิ่มนั้น หนูนาต้องประคองตัวเองด้วยแขนที่โอบรอบคอนั้น หนูนาแหงนหน้าขึ้น ปีเตอร์ก้มหน้าตามลงมาและค่อยๆไล่ต่ำไปที่ลำคอระหง เสียงเพลงยังคงเล่นต่อไปอย่างต่อเนื่อง นำพาอารมณ์ของหนุ่มสาวทั้งคู่ ปีเตอร์ค่อยๆดึงเสื้อนอนของหนูนาออกจากตัวเธอ ดอกไม้ตูมก็รอการครอบครองจากเขาทันที เขาไม่รอช้าเม้มปากดึงหยอกล้อที่ยอดเกสรนั้น หนูนาร้องออกมาเพราะความเสียวซ่านนั้นจู่โจมเธออย่างต่อเนื่อง ปีเตอร์ช้อนตัวหนูนาอุ้มออกไปจากห้องดนตรี เดินไปที่ที่หนูนาลุกจากมาคือโซนนั่งเล่น เพราะเป็นจุดที่มองออกไปเห็นท้องฟ้าและแสงไฟดวงเล็กๆยามราตรีสวยงามมาก ปีเตอร์ค่อยๆวางหนูนาให้นอนลงกับเบาะรองนั่ง หนูนายังคงโอบรอบคอแกร่งนั้น เพราะไม่อยากให้เขาห่างไปไหน ปีเตอร์เอียงหน้าไปจุมพิตเบาๆที่ข้อมือของหนูนาที่มีเครื่องประดับเพียงชิ้นเดียว คือกำไลทองคำขาวฝังเพชรและชิปสำหรับบอกตำแหน่งของหนูนาในทุกๆที่ที่เธอไปและอยู่ ปีเตอร์ค่อนข้างพึงพอใจอย่างมาก แต่กำไลนั้นก็เป็นเพียงเครื่องบอกตำแหน่งของเธอเท่านั้น ไม่ใช่อุปกรณ์คุ้มกันใดๆ ถึงแม้เขาจะมีทีมคุ้มกันเธอตลอด แต่ปีเตอร์ก็ไม่วางใจอยู่ดี และยิ่งหลังจากนี้ด้วยแล้ว เขาอยากจะให้หนูนาอยู่ข้างกายในสายตาเขาตลอด แล้วมันจะต้องเป็นแบบนี้อีกนานแค่ไหน ถ้าเขาเล่าทุกอย่างให้เธอฟัง เธอต้องมีคำถามแบบนี้แน่นอน แต่ทุกอย่างมันต้องมีวันจบและสิ้นสุด เพียงแค่ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยสนใจที่จะแก้ปัญหาจริงๆจังๆ แต่แล้วตั้งแต่ที่ชีวิตเขามีหนูนา เขาก็ต้องการครอบครัวของเขา เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาที่เขาต้องจัดการทุกอย่าง จะสิบ เจ ซี หรือร้อยแม่เลี้ยง ปีเตอร์คนนี้จะไม่ยอมอีกต่อไปแล้ว พีทมีอะไรหรือเปล่า เปล่า แค่กำลังคิดว่าจะจัดการกับความน่ารักของหนูนายังไงดี ปีเตอร์กลับเข้าสู่ปัจจุบัน นอนตะแคงแขนข้างหนึ่งยันตัวเองไว้ อีกข้างก็ลูบไล้ริมฝีปากอิ่มที่แดงเล็กน้อย และค่อยๆเลื่อนมือลงมาเรื่อยๆ โดยให้ปลายนิ้วสัมผัสตามลำคอหนูนา และมาหยุดที่ดอกไม้ตูมที่ชูชันจากการสัมผัสครั้งแรก ปีเตอร์หยอกล้อที่เกสรจับดึงเล็กน้อย ทำให้เกสรนั้นชูชันกับสัมผัสของเขาอีกครั้งทันที ปีเตอร์เลื่อนไปที่กางเกงนอนขาสั้น และค่อยๆลากดึงออกจากสะโพก หนูนาให้ความร่วมมืออย่างลืมอาย เธอเหลือเพียงชั้นในตัวจิ๋วเท่านั้นที่เป็นปราการด่านสุดท้าย ตอนนี้ไม่เพียงหนูนาที่ระบบการหายใจจะมีปัญหาปีเตอร์เองก็เช่นกัน เพราะแก่นกายของเขามันต้องการที่อยู่ใหม่ที่อบอุ่นภายในของหนูนาแล้วสิ ปีเตอร์ค่อยๆปลดปล่อยปราการด่านสุดท้ายของหนูนา เผยให้เห็นกุหลาบงามที่ปิดสนิท ทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะต้องก้มหน้าเพื่อทำการจุมพิตแผ่วเบาตามตำแหน่งสวยงามนั้น หนูนาถึงการหายใจติดขัดกับการกระทำของเขา เพราะเพียงการกระทำนั้นทำให้กุหลาบงามนั้นเริ่มชุ่มฉ่ำพร้อมแย้มกลีบต้อนรับภมรที่ต้องการความอบอุ่น ปีเตอร์ไม่รอช้าทำการปลดปล่อยตัวตนเป็นอิสระทันที หนูนาจ้องมองปีเตอร์ตลอดการกระทำนั้น เพราะเขาต้องการให้ตัวตนของเขาอยู่ในสายตาของเธอตลอดเวลา และทุกอย่างที่เป็นเขา และสายตาคมคู่นั้นจะต้องมีแต่เขาเท่านั้น ซึ่งหนูนาเองก็ต้องการให้เป็นเช่นนั้นเช่นกันสายตาเธอมีเพียงปีเตอร์เป็นคนแรกและจะเป็นคนเดียวของชีวิตเธอเช่นกัน ปีเตอร์ค่อยๆแยกขาหนูนาออก เพื่อให้ความเป็นตัวตนที่ไม่น้อยตอนนี้ ทักทายกลีบกุหลาบงามโดยรอบ ทำให้หนูนารู้สึกว่าร่างกายกำลังจะแตกเป็นเสี่ยงๆ พร้อมกับขยับสะโพกเข้าหาตามอารมณ์ความต้องการทันที พีท หนูนาเรียกร้องหาแต่ปีเตอร์ ปีเตอร์ไม่รอช้าที่จะนำท่อนแก่นกายหายเข้าสู่โพรงสาวทันที ทั้งรุนแรงและรวดเร็ว ปีเตอร์กัดกรามแน่นเพราะความคับแคบที่ต่อรัดเขา หนูนาหน้าแดงเหงื่อออก ทั้งๆที่อากาศในห้องค่อนข้างลงตัวในคราวแรก แต่ตอนนี้ทั้งปีเตอร์และหนูนาต่างมีความร้อนในร่างกายที่ต้องการปลดปล่อยบางอย่างเพื่อดับความเร่าร้อนความต้องการซึ่งกันและกัน ปีเตอร์ก้มลงไปประกบปากกับหนูนาอย่างเรียกร้อง แสดงความต้องการอย่างเปิดเผย ทั้งกัดและดูดกลืนกินความหวานนั้น ในขณะที่สะโพกสอบทำหน้าที่ขยับเข้าออกให้ความแข็งแรง เสียดสีสร้างความรู้สึกดีๆ ให้ทั้งเขาและเธออย่างไม่มีขาดตกบกพร่อง หนูนาแยกขาเพื่อต้อนรับปีเตอร์อย่างเต็มที่และเต็มใจ แขนทั้งสองโอบกอดด้านหลัง ความเสียวซ่านที่ได้รับทำให้หนูนาต้องระบายลงกับแผ่นหลังของปีเตอร์ ที่ตอนนี้คงเป็นรอยแดงตามอารมณ์ของหนูนาที่เขาเป็นผู้ก่อขึ้น และยังไม่มีทีท่าจะสิ้นสุดง่ายๆ จังหวะของปีเตอร์ยังไม่มีทีท่าจะช้าลง มันกลับเร็วขึ้น เขาถอนริมฝีปากออกมาจากปากอิ่มที่ตอนนี้เจอแดงชัดเจน แขนทั้งสองข้างของเขายังค้ำอยู่กับเบาะที่นอนเพื่อรองรับตัวเขา คร่อมร่างเล็กที่ขยับไปตามจังหวะการกระแทกเข้าออกนั้น ตาสบตา ลมหายใจถี่รด หน้าแดงๆนี้ช่างสวยงาม ปีเตอร์หยุดการเคลื่อนไหวที่สะโพก เพื่อที่จะยกขาหนูนาพาดไว้บนแขน และทำการขยับสะโพกอีกครั้ง โดยที่การขยับของเขาในแต่ละครั้งนั้น เขาจะให้แก่นกายเขาออกมาจนเกือบหมด และกระแทกกลับเข้าไปอย่างเร็วแรง จนสุดแก่นกายของเขา เสียงครางรวมกับเสียงเนื้อปะทะกันของทั้งสอง กึกก้องไปทั้งโซนห้องนั่งเล่น และยังหาที่สิ้นสุดไม่ได้ จนหนูนาทนต่อไปไม่ไหว พีท หนูนาไม่ไหวแล้ว ปีเตอร์เมื่อได้ยินอย่างนั้นก็เร่งจังหวะ เพราะเขาต้องการที่จะไปดินแดนสวาทเกาะสวรรค์พร้อมกับหนูนา หนูนาร้องออกมาพร้อมกับธารน้ำอุ่นของปีเตอร์ที่พุ่งเข้าสู่หนูนา ปีเตอร์เกร็งทั้งตัว หอบหายใจแต่สายตาของคนทั้งคู่ยังคงจับจ้องซึ่งกันและกัน เขาค่อยๆเผยรอยยิ้มออกมากับความสวยงามของหนูนา หนูนาหอบหายใจเอาอากาศเข้าปอด เพราะความรู้สึกที่เขาก่อให้เกิดขึ้นกับตัวเธอนั้น เหมือนหนูนามีลูกไฟในร่างกาย และต้องการการปลดปล่อยและคนที่จะทำให้เธอปลดปล่อยมันได้คือ พีทที่รักคนนี้คนเดียวเท่านั้น